บทที่ สิบ ศาสนาพราหมณ์-ฮินดู หลักธรรมของศาสนาพราหมณ์-ฮินดู เกิดขึ้นในประเทศอินเดีย ไม่มีศาสดา อดีตเรียกว่า สนาตนธรรม ต่อมาเรียกว่า ศาสนาพราหมณ์ ปฏิรูปคำสอนฮินดูธรรม ภายหลังเรียกศาสนาฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ภาพแรกพระพรหมสร้างให้กำเนิด ภาพสองพระศิวะอิศวรทำลาย ภาพสามพระนารายณ์วิษณุปกป้องผู้รักษา หลักธรรมคำสอนมีรากฐานจากการนับถือคัมภีร์พระเวท ภักดีต่อเทพเจ้าสูงสุด ได้แก่ พระพรหมพระวิษณุพระศิวะ เชื่อเรื่องกรรม การเวียนว่ายตายเกิดในอาตมัน ปฏิบัติระเบียบประเพณี พิธีกรรมตามวรรณะ ข้อปฏิบัติและหลักธรรมสำคัญ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู หลักอาสมสี่ ขั้นตอนของชีวิตในการปฏิบัติตนตามวัย หลักปุรุสารถะ เป้าหมายการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เพื่อการดำเนินชีวิตที่ดี หลักปรมาตมันและโมกษะ ปรมาตมันแปลว่า อาตมันสูงสุด คนจะเวียนว่ายตายเกิดจนกว่าจะบรรลุโมกษะ หลักอาสมสี่ ขั้นตอนของชีวิตในการปฏิบัติตนตามวัย พรหมจารีศึกษาเล่าเรียนตามวรรณะ คฤหัสถ์ครองเรือนประกอบอาชีพปฏิบัติพิธีกรรมตามหน้าที่ตน วานปรัสถ์และชีวิตผู้ครองเรือน ออกบำเพ็ญตบะที่อาสมในป่า หากไม่ทิ้งชีวิตครองเรือนให้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม สัญญาสีสละโลกภายนอก หลักปุรุสารถะ เป้าหมายการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เพื่อการดำเนินชีวิตที่ดี อาจการหาทรัพย์สมบัติสร้างฐานะให้มั่นคง เพื่อให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข คามแสวงหาความสุขทางโลกให้ความสำคัญแก่ชีวิตครอบครัว ทำการถึงพร้อมด้วยคุณธรรมเพื่อความเป็นระเบียบดีงาม โมกษะเป็นอุดมคติสูงสุดในชีวิตคือ หลุดพ้นจากทุกข์ได้ความสุขอันเป็นนิรันดร์ หลักปรมาตมันและโมกษะ ทุกชีวิตที่มาจากปรมาตมัน มีการเวียนว่ายตายเกิดจนกว่าจะบรรลุโมกษะ เมื่อวิญญาณรวมกับปรมาตมัน หลุดพ้นจากทุกข์ไม่มีการเกิดอีก หนทางบรรลุโมกษะ ชญาณโยคะบำเพ็ญตบะจนได้ญาณชั้นสูง กรรมโยคะการลงมือปฏิบัติตามหลักคำสอน ภักติโยคะการปฏิบัติด้วยความภักดีต่อเทพเจ้าสูงสุด สรุปศาสนาพราหมณ์ฮินดู ความเป็นมาเกิดในอินเดียไม่มีศาสดา สัญลักษณ์โอม ประเภทศาสนา พหุเทวนิยม พิธีกรรมบูชาเทพเจ้า หลักคำสอน หลักอาสมสี่ หลักปุรุสารถะ หลักปรมาตมัน โมกษะ จุดหมายปลายทาง โมกษะหรือนิรวาน อิทธิพลของวัฒนธรรมอินเดียที่มีต่อวัฒนธรรมไทย หนึ่ง ด้านศาสนา สอง ด้านการปกครอง สาม ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี สี่ ด้านภาษาและวรรณคดี ห้า ด้านศิลปกรรม สาม ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี ศาสนาพราหมณ์ พระราชพิธีดื่มน้ำพระสัตยา พระราชพิธีโสกันต์ พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ศาสนาพุทธ ประเพณีอุปสมบท ประเพณีเข้าพรรษา ประเพณีทอดกฐิน สี่ ด้านภาษาและวรรณคดี ภาษาและวรรณคดีภาษาสันสกฤต รามายณะ ศกุนตลา มหาภารตะ ภาษาและวรรณคดีภาษาบาลี ทศชาติ มหาชาติชาดก พระไตรปิฎก ห้า ด้านศิลปกรรม ศิลปะในศาสนาพราหมณ์-ฮินดู ด้านสถาปัตยกรรม เทวาลัย เขาพระวิหาร พระปรางค์สามยอด ปราสาทหินพิมาย ด้านประติมากรรม การสร้างสัญลักษณ์แทนเทพเจ้า เช่น ศิวลึงค์รูปสลักหิน ด้านจิตรกรรม ภาพวาดที่เขียนตามผนังวัด หรือวัง ด้านนาฏศิลป์ ดนตรีศิลปินเชื่อว่า พระอิศวรเป็นเทพเจ้าแห่งการฟ้อนรำ